ผมตื่นเช้ามา
I might lose my mind.
พร้อมกับ
Walking
บรรยากาศที่ หมู่เมฆ
the sign, waiting
กำลังวิ่งชนกับภูเขา ล่องลอยตามเทือกเขา
It's glad that I can't breathe.
ถ้าดูด้วยตาเปล่า จะสวยงาม <coughs> มากกว่าในกล้องเยอะเลย
On your own.
ที่นี่ ป่าแดดเชียงราย สวยงามมากครับ เป็นเช้าอีกเช้าหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของผมไปตลอด
I'm lost in my imagination.
และตลอดไป
And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, through, ooh, ooh, through, ooh, yeah, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on the screen. Yeah, I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now shaking, drinking all this coffee. This last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, through, ooh, ooh, through, ooh, yeah, yeah. And there's one thing that I
แสงทึบไปว่า
Can
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ กำลังจะเดินทางกลับแล้ว กลับ กลับปากพีนะครับ ไปเฝ้าสวนต้นไม้ต่อ
You, can you come?
รู้สึกใจวิววิวนะฮะ ได้มาอยู่เชียงราย สี่ห้า วันรู้สึกว่า รัก อ่า อ้วนขึ้นนะ โอ้ ลำขนาดเลย อาหารเชียงราย อืม ลำแต่แต่ บรรยากาศก็ โอ้ บ้านตื่นมาแล้วก็เมฆหมอกลอยชนภูเขาเทือกเขาข้างหลัง <coughs> สวยงาม เก็บกาแฟ โอ้ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนฮะเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนอืม ก่อนจะขึ้นรถนะครับอืมเจอกัน แทนแท่นทีมงานระหว่างนั่งรอรถนะครับอืมเสนุกับ คุณชายทีนะครับ ดูเสนุแต่งตัวครับ <laughs> นี่ นี่คือจะคนจะเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปปากพีนะครับ ดูเวลาแวะปงแวะปั๊มเขาจะใส่เกิบบูท
เขาเรียกว่าคนมีจุดยืน
<laughs> เออเขาเรียกนี่มีจุดยืนจุดยืนที่แตกต่างนะครับ อันนี้คุณชายทีก็หล่อเหมือนเดิมครับอืม
เออโอ้ย โอ้
ดูการแต่งตัวโอ้โหไนกี้
ย
เอ เอ เลวาย เสื้อยูนิโค ผ้าพันคอไหมไทยใจตะวันนะอืม หล่อเหมือนเดิมเข้มเหมือนเดิม เจอกันฮะขึ้นรถแล้วมีอะไรเรื่องเล่าอะไรเดี๋ยว จะเล่า เป็นเรื่องเล่า ในการเดินทางให้ฟังนะครับ
It's all the same to me.
แมนยูเจอโรม่า
His face is on the screen. Yeah, I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Through, through, yeah, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Through,